ค่ะ
ไปที่เครื่องบินตกดีกว่า
ใช่ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า ไม่ใช่เครื่องบินโดยสารนะคะ ขนส่งสินค้าของ UPS เที่ยวบินที่ สองเก้าเจ็ดหก ค่ะ เป็นเครื่องบินที่เขาบอกว่าใช้กันมาเนี่ยมากกว่า สามสิบสี่ ปีแล้วสำหรับเครื่องบินลำนี้นะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุก็
อืม
ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลังจากที่ขึ้นจากสนามบินนานาชาติหลุยส์วิลล์แค่เพียงไม่นานเท่าไหร่นักนะคะหลุยส์วิลล์เนี่ยอยู่ในรัฐเคนทักกีสหรัฐอเมริกานะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
สี่ ตามเวลาท้องถิ่นคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ซึ่งทางด้านของผู้ว่าการรัฐเคนทักกีเนี่ยเขาก็บอกว่ามีรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ อย่างน้อยคือ สาม ราย บาดเจ็บอีก สิบเอ็ด รายด้วยกัน แล้วก็ระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ พบว่ามีลูกเรือนะคะ อยู่ทั้งสิ้นเนี่ยคือ สาม คนอยู่บนเครื่องทั้งหมดเลย แล้วก็มีรายงานข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเครื่องบินลำนี้มีน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมากถึง สองแสนแปดหมื่น แกลลอนด้วยกัน ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงในหลายด้านด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางคณะโฆษกคณะความปลอดภัยการขนส่งแห่งสหรัฐนะคะ ระบุว่าเครื่องบินได้มีการไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูงอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุต แล้วก็มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นอตค่ะ ก่อนที่จะมีการลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วตามข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ที่จะมีการเข้าไปตรวจสอบถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ